หลังจากที่หมอได้อ่านงานวิจัยหลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็ตัดสินใจที่จะใช้ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยในสูตรของเรา เราก็ได้พยายามมองหาผู้ผลิตที่เราจะสามารถเชื่อใจได้นะครับ จนสุดท้ายเนี่ยเราก็มาพบกับสถาบัน เค พี ไอ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก็เบต้ากลูแคนนะคะเป็นโพลีแซคคาไรด์ที่เป็นสายโซ่ของกลูโคสมาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะเฉพาะนะคะ แล้วก็มีรายงานทางวิทยาศาสตร์นะคะพบว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยมีฤทธิ์ทางชีวภาพต่างๆ ค่อนข้างหลากหลาย เช่นฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระฤทธิ์ต้านเซลล์มะเร็งนะคะ และที่เป็นที่กล่าวถึงกันมากก็คือฤทธิ์ในการปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย หรือต้านการอักเสบค่ะจริงๆในห้องแลบของเราเนี่ยนะคะคุ้นเคยกับการใช้ประโยชน์ยีสต์เนี่ยมา สิบห้า ปีแล้วนะคะ ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยเราใช้ประโยชน์จากยีสต์เพื่อเป็นการ เปลี่ยนชีวมวลหรือผลผลิตทางการเกษตรให้เป็นพลังงานเอทานอล เมื่อเรานำมาวิเคราะห์ประกอบเนี่ยก็พบว่าส่วนประกอบหลักก็จะเป็นโปรตีนที่มาจากยีสต์ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเราค้นคว้าเข้าไปมากๆเข้าเนี่ยถึงการใช้ประโยชน์ของกากหมักผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยก็พบว่ามีรายงานว่าการใช้ประโยชน์เป็นอาหารสัตว์เนี่ยสามารถเพิ่ม หรือปรับระบบภูมิคุ้มกันของสัตว์ได้ นอกจากการใช้ประโยชน์ยีสต์ที่อยู่ในกากหมักผลผลิตทางการเกษตรแล้วเนี่ยถ้าเราทำการสกัดเบต้ากลูแคนออกมาจากเซลล์ยีสต์เลยเนี่ยแล้วมาพัฒนาให้เป็นอาหารเสริมหรือใช้ในผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยน่าจะเป็นการดี ก็เลยเริ่มต้นการทดลองสกัดเบต้ากลูแคนจากเซลล์ยีสต์เนี่ยมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆค่ะสำหรับขั้นตอนการสกัดเบต้ากลูแคนจากเซลล์ยีสต์นะคะมีขั้นตอนหลักๆอยู่สองขั้นนะคะขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องทำให้ เซลล์ยีสต์แตกก่อนเพื่อให้ได้ผนังเซลล์นะคะจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการกำจัดองค์ประกอบอื่นๆที่ไม่ใช่เบต้ากลูแคนเช่นโปรตีนไขมันนะคะแล้วก็พวก trace element อื่นๆเพื่อให้ได้เบต้ากลูแคนที่ที่มีความบริสุทธิ์มากขึ้นค่ะมีความภาคภูมิใจมากนะคะแต่ว่าความสำเร็จนี้ก็เราไม่สามารถทำได้แต่เพียงผู้เดียวนะคะก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Quality Plus นะคะที่เล็งเห็นแล้วก็มาหยิบผลงานวิจัยของเราไปใช้นะคะแล้วก็ก่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ได้จริงแล้วก็สามารถช่วยผู้คนในยามที่ประสบปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ค่ะก็สำหรับเบต้ากลูแคนที่มาจากเซลล์ยีสต์นะคะของ เค พี ไอ เนี่ยล่าสุดนะคะได้รับทราบจากทางบริษัท Quality Plus นะคะว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาขึ้นเนี่ยได้มีการส่งออกไปยังประเทศในแถบตะวันออกกลางนะคะเช่นซาอุดิอาระเบีย บาเรน โอมานนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้รับการตอบรับ ที่ดีกลับมาค่ะ